แบ่งเพียงนะ ชดน้ำ
อยู่วันนั้นไปที่นี่ ไปก็บอกอย่าไปเปิด
อ่าแล้วพี่หมากไปนะ
เอาของไปส่ง
อ่านึกว่าไปทำบัตรนั่นเขา
เอาไม่ท
นะ <laughs> ไปทำฮะ แต่พูดถึงว่าทำม้วนเนี่ย เงื่อนไขเยอะนะ
ำเขาเลือก
อืมเรื่อง
ห้ามมีที่เกินเท่านี้
อืม
ห้ามอะไร
หลายอย่าง ถ้าเอาคนจนๆจริงๆอย่างเนี้ย
จริงเหรอมันซิกแซกกันได้นะ
ก็ไม่
คนรู้กันซิกแซกกันได้
อืม เขาตรวจสอบนะ เขาตรวจสอบ เขาตรวจสอบถ้าตรวจสอบเจอก็คือว่าไม่ได้
นามสกุลเดียวกันก็ไม่ได้
อืม อะไรไม่รู้หลายอย่าง
นั่งคนเดียวกันบ้านเดียวกันไม่ได้
ไม่ได้ได้คนนึง
ได้คนเดียวต่อบ้าน
ได้คนนึงต่อบ้านแล้วบางทีก็ ต่อบ้านบางทีได้สองคน
อยู่อยู่ที่ทะเบียนบ้านเนี่ย
ที่ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านดูตามทะเบียนบ้าน
รู้จักทะเบียนบ้านแล้วก็นามสกุลด้วยเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ อืม บางทีแบบอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันแต่คนละนามสกุล
อ่านยัง
หืม
อ่านเงื่อนไขยัง
ยังเขายังไม่ได้ไอ้นี่เพิ่งจะไปจับบัตรคิว อืม ยัง เพิ่งจะไปสแกนเออะไรนะเอาอะไรมาดีกว่า
เอ ที เค
เออเอา เอ ที เค มาอย่างเดียว
อ่ะ แล้วยังไม่เรียบร้อยมาที่
หิวข้าวอ่ะ
โอ้ปัญหาข้าวที่ก่อน
อืม แล้วคิวต้องที่ แปดสิบสามนู่นน่ะตอนนี้เพิ่งจะสิบห้า ไปหลับได้เป็นตื่นเด้อ
บายนะ
เดี๋ยวไปเอาผ้าตากดีกว่าแดด เมื่อกี้เก็บเขาลมดีแล้วออกแดด แดดมาอีกหน่อยอะ แดดมาเอาซะก่อน ก็ยังได้ก็ยังดีหน่อยไง
มันจะมาอีกฝน
อืมคงคิดว่านะ
แล้วกัน
น้องแม่
หนูอย่างเงี้ยจะตักให้อ่ะ ขยับยากไง
ข้าว ผัดกะเพรา นี่ข้าวนอกบ้าน
นอกบ้านต้องออกไปอีกนะตรงนี้อยู่ในบ้านอยู่นะ
<laughs>
ตัวอยากทำของกัน
<laughs>
ทั้งคนทำคุณมาแค่กุลากุลามนี่ก็มี
ร้านนี้ก็ทำทุกคน นั่นแหละทะเบียนบ้านเดียวกันด้วย
ผ้าแม่ซักมาแล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้ตากนะยังอยู่ในตะกร้าอยู่เลยนะอืม
เมื่อก่อนมันได้บ้านหนึ่งอ่ะมีห้าคนสิบคนได้หมดอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาผมออก
อืม
ตอนเนาะพอบ้านหนึ่งห้าคนสิบคนได้ทั้งบ้านอ่ะ
หืม
รุ่นก่อนนี่แล้วนะ
ใช่
นี่รุ่นนี้
รุ่นก่อนนะได้หมด
แต่รุ่นนี้ไม่ได้เลย
อันนี้ไม่ได้แล้วเขาเลือกแล้ว อย่างคนแรก คนแรกทำงานถ้าทำงานดีได้เงินเดือนมากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถ้าคนที่สอง
อีก มี มีอะไรอีก
ถ้าคนที่สองทำงานก็จริงอ่ะแต่เงินเดือนน้อยแล้วได้อาจจะได้คนที่สามอาจจะได้อะไรเงี้ย มันต้องดูที่เขาว่าทำงานกันไม่หรือเปล่าเงี้ย
แล้วอย่างนี้เขาเอาสลิปเงินเดือนด้วยเหรอ
เปล่า
ไม่
เขาตรวจเอง
เขาตรวจเอง เขาตรวจสอบ
บัตรประชาชน
ตรวจสอบในบัตรประชาชนมันก็ขึ้นหมดแล้วว่ามีอะไรมั่งอะไรมั่งอ่ะเนี่ยถ้าคนมีทรัพย์สินแล้วมีอะไรเงี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วใช่ป่ะเออ
มันต้องบอกเลย
อืมมันต้องบอก
มันมีรายได้อะไรเยอะอะไรเงี้ย
อืม ใช่
และ
แต่ถ้าคนที่เขาไม่มีเนี่ยไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยอืม
ไม่มีเลย
เนี่ย
คนไม่มีรายได้
เขาถึงได้ให้เดี๋ยวนี้ต่อไปมันใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวไง
และแล้วเขาว่าใช้บัตรประชาชนด้วย
อืม
ใช่ใช้บัตร
ดูหลังเนี่ย
ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว
ประชาชนเวลาไปซื้อของใช้
เออเนี่ยกลายเป็นงั้นไป
เวลาไปซื้อของก็
เอา
ในโทรศัพท์อย่างเดียว
ไม่ต้องมาใช้ประชารถประชารัฐ
ไม่ได้ใช้บัตรแล้ว ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวมีโทรศัพท์
ยกนั้นเนี่ยทั้งประเทศ
อย่างเดียว
และเจ้าที่ไม่
ถ้าคนที่เขาไม่มีโทรศัพท์ก็
ไม่มี เออ
คงจะบัตรประชาชนนะประมาณนั้น
เออเขาแบบนั้นเนี่ย
อืม อืมประมาณนั้นอ่ะ
เห็นเห็นเห็นข่าวข่าวบูกันเนี่ย
อืมแล้วไปทำมายังอ่ะ
ยังเลย
ก็ไหนลองไปดูก็ดิอืม
ก็ไปไปที่ออมสินเมื่อก่อนมันคืนนี่เขาว่ายังไปเปิด
ก็นี่เราไปสมัครไว้ก่อนไงนี่เนี่ยที่บ้านผู้ใหญ่เนี่ยไปเลย
ที่ออม ที่ออมสิน
จะได้ไม่ต้องไปนู่น อืม
ไปที่บ้านอำเภอนั่น
เนี่ย เขามาที่บ้านแล้ว ไม่ต้องไปไกล
ธนาคารเข้ามา
ธนาคารเข้ามา
ต้อง ต้องไปเอาหลักฐานที่บ้านเลย
กรุงไทยหรือออมสินเนี่ย
ออมสิน
แต่ครับตอนนั้นใช้ธนาคาร ธนาคาร
เนี่ยมาปางไปโอ้มาปางในมือถึงไหมต้องเยอะเหลือแค่นั้นเองหนึ่งคนอ่ะ หืม มาปางอ่ะมันเหลือต้องเยอะ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานอร่อย ทีแรกว่าจะ
เราเมื่อวานตัวเองซื้อไปครึ่งโลนะ
อืมทีแรกว่าจะกินสักสองสามเม็ดกินไปกินมาหมดเลย
หมดแล้ว
<laughs> ครึ่งโล
แล้วมันหวานชื่นใจด้วยนะหวานชื่นจริงอ่ะ
อืมเออ
เราว่าเนี่ยเหลือแค่นี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เดี๋ยวเราจะไม่มีกิน
น้ำ อืม
ต้องไปซื้อกินแทน
อืม
เอาเก็บมะนาวเลยเนี่ย เอาข้าวผัดกุ้งค่ะ กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบ
กุ้งกะเพราหมูกรอบด้วย หนูหนูตั้งให้ตั้ง
เอา มึงจะกินอะไรกันแน่เนี่ย กะเพรากุ้งเอ้ยกะเพรา
เห็นไหม ฮะ
เออสั่งมั่วสั่งซั่วไปหมด
มันไม่ไปกินไม่ได้เอาปะ
กะเพราหมูกรอบแล้วก็ข้าวผัดกุ้งใช่ไหมคะ
นาทีกินอะไร
อ่ากะเพรากุ้งหนึ่งกะเพราหมูกรอบหนึ่ง หมูกรอบไม่พริกนะ ใช่ไหมลูก
ใส่พริกไหม ใส่นิดหน่อยจ้ะ
จ้า
กินอะไรดีอะหนูเอาข้าวปลาดุกค่ะ
อืม อืม
เด็กบาทจ้ะ
นาเดียนั่งยังไงอะลูก
เริ่มกินนี่ใช่ไหมจ๊ะ
นี่ค่ะ อ่ะนาเดียเสียบมาตรงนั้นด้วยลูก
งั้นแล้วมันเต็มอะไม่ทำไมอ่ะ
ว่าจะพาไปทำบัตรประชาชนคิวมันเต็มไปแล้ว
เหรอแล้วทำไมต้องมีคิวเต็มคิวนี้เต็มทำไม
แล้วก็กินแค่นี้แหละ
เขาจับบัตรคิวแปดโมงค่ะ
ไม่ทำไว้เรื่อยๆวะ
เราต้องไปแต่เช้า จับบัตรคิวแปดโมง
แล้วกลับมาก่อน
ใช่เพราะหนูไปเก้าโมงไง
เดี๋ยวเราก็จะไป ตากผ้าที่บ้านต่อ
มันเต็มแล้ว
อ๋อเขาเขาเต็มเขาก็
ใช่ค่ะ